ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น
ผู้ชอบธรรม ยิ่งกว่าใครๆสุขในฤทัย เปี่ยมล้นดวงใจ พร้อมเดินก้าวไป ฝันใฝ่ความดี
มันในพระธรรม ประจำชีวัน จะเปี่ยมสุขล้ำในชีวิตนี้ และชีวิตหน้า ก็จะได้มี ความสุขนิรันดร์ ดังท่านนักบุญทั้งหลาย มอบถวายได้แม้ ชีวิต สู้ทนลำบากไม่หลีกหนี เพื่อเป็นสักขีเพื่อเป็นพยาน แด่พระเจ้า แด่พระองค์
สวัสดีคร
สวัสดีครัับพบกับพ่อโจ
บ
พ่อตอน
และพ่อโจในรายการซีนาปิส
ซีนาปิส
เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาที่จะนำเรามาพบกับอัศจรรย์และความรักของพระเจ้า เมล็ด Sinapis เป็นเมล็ดผักที่เล็กที่สุดในพระคัมภีร์แต่เมื่อเติบใหญ่แล้วนั้นสามารถจะให้นกในอากาศมาอาศัยพึ่งพิงทำรังได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรานั้นฟังพระวาจาของพระองค์ปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์เราก็สามารถจะดึงดูดผู้คนให้เข้ามาพึ่งพิงและมารู้จักพระองค์ได้เช่นกัน สำหรับหัวข้อพระวาจาประจำสัปดาห์นี้จงชื่นชมยินดีเถิด เพราะความรักที่พระบิดาประทานให้เรานั้นยิ่งใหญ่ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ อาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สมโภชนักบุญทั้งหลาย บทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือวิวรณ์ บทที่เจ็ด ข้อที่สองถึงสี่ และข้อเก้าถึงสิบสี่ ครับ
พี่น้องที่รักครับหนังสือวิวรณ์เป็นหนังสือเล่มสุดท้ายในสารบบพระคัมภีร์นะครับได้รับการบันทึกตามนิมิตของนักบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารโดยใช้ภาษาสัญลักษณ์มากมายเพื่ออธิบายคำสอนที่แทรกอยู่ในเรื่องราวต่างๆเพื่อให้กำลังใจคริสตชนที่ถูกเบียดเบียนถูกจับถูกทรมานจนสิ้นชีวิตในช่วงเวลาของการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เรื่องราวที่ถูกนำเสนอในวันสมโภชนักบุญทั้งหลายนี้นะครับเป็นเรื่องราวของวาระสุดท้ายของโลกเป็นเหตุการณ์การพิพากษามนุษยชาติมีการเล่าถึงทูตสวรรค์หลายองค์ที่ทำหน้าที่ของตน มีการประทับตราที่หน้าผากของผู้รับใช้พระเจ้าจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนซึ่งทุกคนมาจากทุกเผ่าของชาวอิสราเอล นักบุญยอห์นได้เห็นภาพของประชาชนมากมายนับไม่ถ้วนที่มาจากทั่วทุกสารทิศเลยสวมชุดขาวมือถือกิ่งปาล์มร้องสรรเสริญพระเจ้าเบื้องหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ซึ่งนักบุญยอห์นใช้คำว่าลูกแกะ นอกจากนั้นณสถานที่นั้นยังปรากฏผู้อาวุโสและผู้มีชีวิตทั้งสี่ตน ซึ่งผู้อาวุโสคนหนึ่งบอกกับยอห์นว่าคนเหล่านี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่พวกเขาซักเสื้อของเขาจนขาวด้วยพระโลหิตของลูกแกะ นะครับพระวาจาตอนนี้สอนเราทุกคนให้มองดูโลกนี้เหมือนกับการเดินทาง ครับโดยมีเป้าหมายเพื่อมุ่งไปสู่โลกหน้าและบนเส้นทางของโลกนี้ก็มีความท้าทายมากมายให้คริสตชนต้องยืนหยัดในความเชื่อเสมอให้ภาคเพียรพยายามในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติอยู่ทุกขณะ และก็มองดูแบบอย่างของบรรดานักบุญผู้ได้ผ่านชีวิตบนโลกนี้มาอย่างดีแล้วและได้เดินทางไปรับชัยชนะและความสุขกับพระเจ้าในเมืองสวรรค์ และดังนั้นเราทุกคนจงอย่าท้อถอยในการทำความดีเพราะผู้ที่รับการเบียดเบียนในโลกนี้จะได้รับชัยชนะและความรอดพ้นในพระอาณาจักรของพระเจ้าครับ
ครับคุณพ่อโจพูดถึงว่าชีวิตในโลกนี้เหมือนการเดินทางใช่ไหมครับจากหนังสือวิวรณ์
ถูกต้องครับผม
ผมก็เห็นคุณพ่อโจก็แบบบางครั้งเวลาหยุดพักผ่อนก็ชอบเดินทางใช่ไหมครับ มันคล้ายๆกันนะเหมือนกับการได้ทบทวนชีวิตแล้วก็ไปเดินทางอาจจะเป็นทางที่ลำบากนิดนึงขึ้นเขา
ครับ เรียกว่าเราได้ใช้ชีวิตครับอยู่กับตัวเองและทบทวนชีวิตที่ผ่านมาด้วยแล้วก็วางแผนสำหรับก้าวต่อๆไปด้วยนะครับอย่างมีสติ
นะ อืมบางครั้ง เวลาที่ผมเดินสังเกตนะเออการเดินจากต้นทางไปปลายทางหรือเดินขึ้นเขาเนาะจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ระหว่างทางมันก็มีอะไรมากมาย
ต้องครับ
ก็เป็นความลำบากเหมือนกันอาจจะเปรียบได้เหมือนกับหนังสือวิวรณ์ที่ว่าเอ๊ะโลกนี้มันเป็นทางผ่านเนาะแต่โลกหน้านั้นโอ้มันช่างสวยงามเมื่อเราขึ้นไปถึงปลายทาง
แน่นอน ครับ ครับ
นะครับ
ถูกต้องครับคุณพ่อ
สำหรับบทอ่านที่สองนะครับจากจดหมายนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่หนึ่งบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสามนะครับซึ่งก็สั้นๆนะครับพี่น้องที่รักจงดูเถิดว่า ความรักที่พระบิดาประทานให้เรานั้นยิ่งใหญ่เพียงใดเพื่อทำให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า และเราก็เป็นเช่นนั้นจริง โลกไม่รู้จักเราเพราะโลกไม่รู้จักพระองค์ ท่านที่รักทั้งหลายบัดนี้ เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วแต่เราจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั้นยังไม่ปรากฏชัดแจ้ง เราตระหนักดีว่าเมื่อพระองค์ทรงปรากฏเราจะเป็นเหมือนพระองค์เพราะเราจะได้เห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น ทุกคนที่มีความหวังในพระองค์ ย่อมชำระใจของตนให้บริสุทธิ์เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ก็เป็นหัวข้อของพระวาจานะครับที่มาจากในพระวรสารคำว่าจงชื่นชมยินดีเถิด แล้วก็จากในบทนี้ที่บอกว่าความรักที่พระบิดาประทานให้เรานั้นยิ่งใหญ่ แล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆถามว่ายิ่งใหญ่อย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าพระเจ้า ทรงรักโลกมากจึงทรงส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับ และที่สำคัญเลยก็เพราะว่าเราทุกคนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าด้วยเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์นั้นลงมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่กับเรา นี่เป็นความรักที่ใหญ่จริงๆและถ้าเราตระหนักถึงความรักนี้ เราจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเรานะครับเราจะไม่กระวนกระวาย เราจะเข้าใจพระวาจาที่บอกว่า ทำไมนกในอากาศ จึงไม่ต้องมากระวนกระวายทำไมพระองค์ถึงต้องบอกว่าเอ๊ะท่านยังแบบ นับเส้นผมบนศีรษะไม่ได้เลยจะต้องกระวนกระวายทำไมพระบิดานั้นทรงรู้จักแล้วก็ทรงรู้รู้จักเราทุกสิ่งเพราะเราเป็นลูกของพระองค์เราจะวางใจจะมั่นใจไม่ว่าจะทำอะไรในแต่ละวัน เราจะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำอย่างดีที่สุดและวางใจว่าพระเจ้านั้นจะดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเรานะครับเพราะเราเป็นลูกของพระองค์ในตอนท้ายบอกว่าทุกคนที่มีความหวังในพระองค์ย่อมชำระใจของตนให้บริสุทธิ์เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทำไมจะต้องมีความหวัง ทำไมจะต้องชำระใจให้บริสุทธิ์แน่นอนครับเรามาจากพระเจ้าพระเจ้าสร้างเรามาแล้วเราเชื่อว่า ไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องกลับไปหาพระองค์เท่านั้นนะครับพระองค์สร้างเรามา ปัจจุบันเราก็อยู่กับพระองค์ด้วยเราเป็นภาพลักษณ์ของพระองค์แล้วก็ ในเพื่อนพี่น้องกันและกันในสิ่งสร้างก็มีพระจิตของพระองค์ประทับอยู่ พระองค์อยู่กับเราตลอด เราจึงต้องชำระใจของตนให้บริสุทธิ์เพื่อที่จะได้อยู่กับพระองค์อย่างดีนั่นเองแล้วก็หวังอย่างแน่นอนว่าสุดท้ายนะครับเราก็จะกลับไปสู่บ้านแท้ ที่พระองค์นั้นได้สร้างเรามาครับได้อยู่กับพระองค์ในสวรรค์
สำหรับบทพระวรสารในวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับก็มาจากบทพระวรสารโดยท่านนักบุญมัทธิวบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสอง ในพระคัมภีร์ ได้มีการใช้หรือได้มีการบอกหัวข้อถึงพระวรสารในตอนนี้ว่าเป็นบทเทศน์บนภูเขา ซึ่งบทเทศน์บนภูเขานั้น ลักษณะภูมิประเทศจริงๆแล้วนะครับก็คือเนินแห่งหนึ่งที่ใกล้เมืองคาเปอร์นาอุม และก็พระคัมภีร์ก็ได้บอกหัวข้ออีกว่านี่คือเรื่องความสุขที่แท้จริง ซึ่งในก่อนหน้านี้เราก็จะได้ยินคำว่ามหาบุญญาลาภหรือว่าบุญญาลาภแปดประการ ทุกท่านครับ ในพระวรสารของท่านนักบุญมัทธิวจะแตกต่างจากในพระวรสารของนักบุญลูกาซึ่งตรงนี้ก็จะได้เพิ่มคำว่ามีใจเข้ามาครับ อย่างเช่นนักบุญมัทธิวได้บอกว่าผู้ที่มีใจยากจนแต่นักบุญลูกาก็จะได้ใช้คำว่าคนยากจนหรือคนต่ำต้อยนั่นเอง ซึ่งวันนี้เองพระศาสนจักรได้สมโภชนักบุญทั้งหลายด้วย นักบุญทั้งหลายก็คือผู้ที่มีบุญผู้ที่ปฏิบัติตัวมีจิตใจ แสดงความรักต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเราทุกคนณที่นี้ด้วยเช่นกัน เราก็มีใจรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ความดีต่างๆแต่ละขั้นแต่ละตอน มีใจและการปฏิบัติของเราเราต้องทำตัวให้สอดคล้องกับคำพูดคำสอนของพระเยซูเจ้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองซึ่งคุณพ่อ ซึ่งพี่น้องได้มีโอกาสอ่านในพระคัมภีร์ในพระวาจา จะทำให้เรามุ่งสู่เป้าหมายของเราในอนาคตก็คือการได้อยู่ร่วมในพระอาณาจักรของพระองค์ในสวรรค์นั่นเองซึ่งตรงนี้เอง จะนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงก็คือการได้อยู่ร่วมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระอาณาจักรของพระองค์ครับ
ขออนุญาตสรุปพระวาจาประจำสัปดาห์นี้นะครับในหัวข้อจงชื่นชมยินดีเถิดเพราะความรักที่พระบิดาประทานให้เรานั้นยิ่งใหญ่ และในสัปดาห์นี้นั้นเราสมโภชนักบุญทั้งหลายด้วยซึ่งเราก็จะได้เห็นภาพรวมจากบทอ่านทั้งสามบทนะครับจากบทอ่านแรกที่คุณพ่อโจ คนนี้นะครับได้แบ่งปันนะครับ ได้บอกถึงว่า เปรียบเทียบจากหนังสือวิวรณ์นะฮะที่เขียนสะท้อนให้เห็นชีวิตจริงของเราว่าชีวิตเราเหมือนการเดินทาง ซึ่งพี่น้องก็คุ้นเคยกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน รถยนต์หรือว่าการเดินเท้าไปที่ต่างๆ การเดินทางนั้นกว่าจะไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้เช่นจะไปเที่ยวเนี่ยมันก็แบบเป็นที่ที่มีความสุขจะสวยงามใช่ไหมครับแต่ระหว่างทางอาจต้องเจอสิ่งต่างๆบ้าง บางอย่างก็เป็นไปตามที่คาดไว้บางอย่างก็ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้มีทั้งความสุขมีทั้งอุปสรรคบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เราถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ก็เช่นเดียวกันชีวิตคริสตชน ตลอดวันเวลาที่เราผ่านมามันก็เป็นการเดินทางหนึ่งของโลกนี้นะครับอาจจะมีความทุกข์การถูกข่มเหงเบียดเบียนก็มีพระวาจานี้เป็นกำลังใจหนังสือวิวรณ์ก็ได้บอกเอาไว้ว่าเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะไปถึงพระสิริโรจน์ของพระเจ้าเป็นการเดินทางที่คุ้มค่า
ใช่ครับ
คุ้มค่ามากๆของชีวิต
คุ้มค่ามากๆ
และในบทอ่านที่สองก็บอกอีกว่าความรักที่พระเจ้าให้เรานั้นยิ่งใหญ่เพราะให้เราเป็นลูกของพระองค์โอ้โหนี่คือสุดยอดแล้วถ้าเราเป็นลูกของพระองค์แล้วการเดินทางของเรานั้นจะเป็นการเดินทางที่มีความหมายและมีความพิเศษเพราะเราเดินทางไปหาพระบิดาของเราผู้ที่เป็นพ่อของเราผู้ที่สร้างเรามานะครับและในบทอ่านที่สามที่คุณพ่อตอนได้แบ่งปันพ่อตอนเน้นย้ำว่าในท่อนนี้มีคำว่าใช้คำว่ามีใจ
มีใจ
มีใจซึ่งทำให้เห็นว่าทำไมคนเราคนหนึ่งจะเป็นนักบุญได้ใช่ไหมครับไม่ได้บอกว่าต้องมีเงินมีทรัพย์สินใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ครับ
ต้องมีใจครับผม
มีใจนักบุญฟรังซิสที่เป็นลูกพ่อค้าร่ำรวยก็ทิ้งทุกอย่าง
ใช่ครับ
แต่เขาก็ได้ทุกอย่างกลับมาเพราะได้พระเจ้ากลับมาคือการได้ทุกอย่างใช่ไหมครับมีนักบุญหลายท่านที่เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นนักบุญเด่นๆนะเช่นนักบุญออกัสตินที่กว่าจะกลับใจได้ที่
อาครับ
ครับผม
ที่นักบุญมอริกาต้องภาวนาให้ลูกของตนสิบหกปีใช่ไหมครับ
ต้องภาวนา ครับ
กว่าจะกลับใจนักบุญคามิลโล
คามิลโล อืม
ที่ก่อนหน้านี้เป็นทหารมั่นใจในพละกำลังแข็งแกร่งของตนสุดท้ายก็กลับใจขึ้นมารับใช้พระคริสตเจ้าก็จะเห็นได้ว่าการมีใจนั้นสำคัญที่สุดในการเป็นคริสตชนคือการมีจิตใจเป็นลูกของพระเจ้าการมีจิตใจคริสตชนหมายถึงว่ากลุ่มชนบุคคลที่ติดตามพระคริสตเจ้านั่นเองการมีใจเริ่มต้นนะครับทำให้การเดินทางในชีวิตคริสตชนนั้นง่ายขึ้นแล้วก็ไปถึงเป้าหมายคุณพ่อตอนพูดถึงการมีใจยากจนหลายประการเลยแต่ขึ้นต้นนะครับผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาไม่ได้บอกว่าต้องจนจนภายนอกจนไม่มีจะกินแต่อย่างน้อยการที่มีจิตใจที่ยากจนไม่ยึดติดกับวัตถุสิ่งของในโลกนี้แม้กระทั่งร่างกายของตัวเองสิ่งของหรือความเป็นอยู่ของตัวเองแต่คิดถึงพระเจ้าผู้ที่ให้กำเนิดเรามานั้นเป็นเป็นการมีใจแรกที่คิดว่าสำคัญแล้วก็ถ้าเราทำได้ก็จะโยงไปถึงอันต่างๆจนสุดท้ายเลยนะครับผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาซึ่งคำนี้คล้ายๆกับอันแรกผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาสุดท้ายเมื่อเราถูกเบียดเบียนข่มเหงเราจะรู้ว่ามันเป็นแค่การเดินทางเท่านั้นบางครั้งอาจจะบอกเป็นการเดินทางที่มีรสชาตินะครับไม่ได้ซาดิซึมนะฮะที่บอกใครมาข่มเหงมาเบียดเบียนแล้วเราจะมีความสุขแต่เรามองถึงความสุข ในโลกหน้าในอนาคตว่า
ใช่ครับ
มันเป็นเพียงทางผ่านและเมื่อมีพระเจ้าอยู่กับเรานั้นการเบียดเบียนข่มเหงนี้เราจึงผ่านไปได้อย่างง่ายดายเพราะพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเรานั่นเอง และเมื่อเช่นนั้นครับเราจะไปอยู่ร่วมกับ นักบุญทั้งหลายในสวรรค์ซึ่งเป็นคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกเราเลยว่า สักวันหนึ่งนะครับเราต้องกลับไปอยู่กับพระเจ้าไปอยู่กับประชากรของพระองค์ซึ่งมีนักบุญทั้งหลายมีพวกเราทุกคนด้วยครับ
เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจ ยากจน สู้ทน จนได้ราชัยสวรรค์ นิรันดร์ เป็นบุญของผู้ที่หิวกระหายความยุติธรรม เขาจะอิ่มหนำสุขล้ำในแดนเทวา เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยน เขาจะ ได้เป็นเจ้าของแผ่นดิน สัญญา เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจกรุณา ด้วยว่าจะได้ความเมตตาตอบแทน เป็นบุญญาลาภ แก่ผู้มีใจ รัก เขานั้นจะได้ชื่อว่าบุตรพระเจ้า เป็นบุญญาลาภ แก่ผู้มีใจ บริสุทธิ์เขา จะได้เชยชมพระพักตร์พระองค์ เป็นบุญของผู้ที่มีใจทุกข์ระทม ตรอมตรม เขาจะได้รับสิ่งความบรรเทา เป็นบุญของผู้ที่ถูกเบียดเบียนเพราะความชอบธรรม รางวัล ของเขาก็คือสวรรค์ เป็นบุญญาลาภแก่ผู้ทุกข์ร้อนเพราะเรา บำเหน็ดเห ในสวรรค์นั้นใหญ่ยิ่งนัก เป็นบุญญาลาภ เป็นบุญญาลาภ ใคร ที่ทำดังนี้มีบุญญาลาภ
ครับขออนุญาตพูดหัวข้อพระวาจาอีกครั้งนะครับสัปดาห์นี้การสมโภชนบุญทั้งหลายนะครับจงชื่นชมยินดีเถิด เพราะความรักที่พระบิดาประทานให้เรานั้น ยิ่งใหญ่ สำหรับช่องทางการติดตาม Sinapis เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจานั้นนะครับพี่น้องสามารถติดตามได้ใน Facebook และ YouTube นะครับพิมพ์คำว่าสังฆมณฑลราชบุรี และพบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่ม สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังทุกท่านครับ สวัสดีครับ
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 ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น